สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้เราก็เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนแรกกันเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมของชาวลัคนาราศีธนูกันนะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้ท่านไปวางแผนชีวิตเป็นเข็มทิศนำทาง ให้ได้กำไรให้ได้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดด้วย และอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเข้ามาเสมอนะ น่ารักที่สุดเลยนะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนูจะเริ่มกลับมาวางแผนบริหารชีวิตความเป็นอยู่ของท่านค่อนข้างดี เพราะท่านเองก็นึกถึงเรื่องของความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้ว ในช่วงนี้จะคิดถึงเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิต ความก้าวหน้าและความมั่นคงในครอบครัว และข่าวดีคืออุปสรรคปัญหานะคะ ท่านเองเนี่ยก็สามารถจัดการไปได้หรือมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี การที่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพฤหัสบดี โคจรในภพพันธุแบบนี้ ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะ ปทุมเกณฑ์เนี่ยส่งเสริมให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะดีขึ้นตามวาสนา เป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาเอ็นดู แม้ว่าดาวประจำตัวของท่านเองในช่วงนี้จะโคจรวิกลคติคือเดินถอยหลังพักองศา แต่ไม่ส่งผลอะไรมากมายกับชาวลัคนาราศีธนูอย่างแน่นอน อาจจะทำให้แค่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา หรือข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วนำมาเป็นบทเรียนนำมาพัฒนาในทางที่ดีให้กับท่านในอนาคตด้วย หรือบางท่านก็ได้พบได้เจอเพื่อน หรือผู้ใหญ่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หายหน้าหายตาไปกลับมาเจอกัน บางท่านก็ได้เจอสังคมใหม่ๆจากการเดินทางทำให้ท่านได้เรียนรู้ศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม หรือเพื่อนใหม่ๆเนี่ยทำให้ท่านมีโอกาสช่องทางที่ดีเกิดขึ้น จะมีไอเดียหรือว่าอาจจะมีการชักชวนชักจูงกันให้ทำอะไรร่วมกัน ก็ถือว่าทำได้ และบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ จะมีพลังคึกคักมีไฟของความขยันมากขึ้น เลยทำให้ท่านเองจะไม่อยากอยู่เฉย อยากทำนู่นอยากทำนี่ มีโครงการอยู่ตลอดเวลา และอาจจะเดินทางบ่อยด้วย ก็ถือว่าดีถูกโฉลกในช่วงนี้ เดินทางและมีโชค เดินทางและมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วย ทางด้านการเงิน ถือว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะในเรื่องของรายได้ เรื่องของการเงินเป็นช่วงที่ท่านจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง หรือจะคิดจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์นะคะ ก็ยังคงโคจรอยู่ในภพการเงิน ทับกับดาวพระเกต ดาวพระเกตคือดาวการกระตุ้น ทำให้ยิ่งท่านขยัน ยิ่งท่านทำมากก็ได้มาก แม้ว่าดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์จะยังโคจร วิกลคติพักองศาเดินถอยหลังด้วย แต่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรจะมีก็แค่ปัญหาเรื่องความล่าช้า ในเรื่องของการเงิน เช่น ลูกค้าอาจจะ confirm ช้าตอบช้า หรือกว่าจะโอนเงินมาหาท่าน ก็ลีลานู่นนี่นั่น ทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิด แต่มันได้แหละนะ ในวันที่สามตุลาคม ดาวพระอังคารจะโคจร เข้าภพปัตตนิตามมาด้วยนะคะ ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าภพกัมมะด้วย ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุด ทับกับดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำ ทับกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่วิชาการนะคะ และในวันที่สี่ตุลาคม ดาวพระเกตจะโคจรเข้ามาทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีธนู คือภพตัดนุก็คือภพเกี่ยวกับเรื่องของตัวตนของท่านนะทำให้ช่วงนี้ความคิดความอ่านนะคะ หรือการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินค่อนข้างดี แถมมีลุ้นในเรื่องของโชคลาภอีกด้วย อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าคำพยากรณ์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิด แล้วได้จุดเกิดอยู่ลัคนาราศีธนูคำพยากรณ์ก็จะยิ่งมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะ และชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนอกเหนือจากรายได้ประจำเข้ามา อาจจะมีงานระยะสั้นเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ จนมีรายได้เป็นจ็อบๆไป จะติดต่อพูดคุยเจรจาสิ่งใดนับว่าเป็นช่วงที่มีความราบรื่นดี ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกค้าที่ไว้ใจได้ เชื่อใจได้ เครดิตดีนะคะ และยิ่งท่านใดนะ มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายนำเข้าส่งออกจากต่างถิ่นต่างแดนหรือขายของออนไลน์นะ ยิ่งถูกโฉลกมากเลยในเรื่องของรายได้ จะมีเงินเข้ามาค่อนข้างดีเด่น หรือพวกทำเกี่ยวกับ Delivery นะคะ การส่งของนะคะ การเคลื่อนไหวอ่ะจะดีมาก จะถูกโฉลกมาก บางท่านก็มีรายได้จากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือการให้เช่า เช่นให้เช่าบ้าน เช่าคอนโด ใครที่พลาดโอกาสเรื่องของการเงิน จะมีโอกาสดีหวนกลับคืนมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งให้ท่านได้คว้าไว้นะพ่อค้าแม่ค้าอาจได้ลูกค้าเก่านะคะ ที่หายไปนะคะ กลับมาติดต่อท่าน กลับมาอุดหนุนท่าน หรือสินค้าที่ค้างสต็อก ไม่คิดว่าจะขายได้ ในช่วงนี้หากท่านเอาออกมาโปรโมทจัดโฆษณาออกสื่อ จะทำให้ขายดิบขายดี เป็นช่วงที่เหมาะกับการทวงถาม เกี่ยวกับเรื่องของลูกหนี้ด้วยที่ยืมเงินท่านไปนะคะ หรือใครที่รอเงินอยู่ ก็จะมีข่าวดีในช่วงนี้เกิดขึ้น ส่วนทางด้านการใช้จ่าย ก็อาจจะมีรายจ่ายไปกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง หรือครอบครัว หรือพี่น้องของท่าน หรือบริวารของท่านซะมากกว่า หรือใช้จ่ายไปกับเรื่องของความอยากได้ใคร่มีของตัวท่านเอง แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ หากชาวลัคนา ราศีธนูจะลงทุนในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำได้ ทางด้านการงาน ในช่วงนี้นะคะ จังหวะมุมดาวเนี่ยเกื้อกูลชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างดีมากด้วย ทำให้ท่านใดกำลังหางานอยู่ ก็สามารถทำได้รีบทำรีบสมัคร รีบส่งใบสมัครรีบติดต่อ ส่วนท่านใดที่ทำงานมีลูกน้องบริวาร อาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้าง แต่ก็ไม่รุนแรงมากนัก งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นงานใหญ่ งานยาก งานมีขั้นตอน แต่รายได้ดี และมีผู้เกื้อกูล มีตัวช่วยเหลือให้กับท่านมากมาย เรียกว่าสังคมแวดวงการงานของท่านเนี่ยยังดีอยู่ จะติดต่อพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จแล้วก็ได้เปรียบด้วย และการที่ดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คือดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุด ทับกับดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำ ทับกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่วิชาการ เมื่อดาวสามดวงนี้ กระจุกตัวอยู่ในภพการงานของท่าน และเป็นดาวที่ดีด้วยนะคะ ทำให้ถึงแม้ว่าจะรับผิดชอบงานหลายอย่าง ท่านก็จะรับมือได้ มีปัญหาอะไรก็จะแก้ไขได้ และมีความสำเร็จด้วย เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องของการสร้างผลงาน และมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามามีบทบาทกับงานของท่าน หรือมอบหมายงานสำคัญให้ท่านทำ หรือมีการทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ งานบางอย่างนะคะ อาจจะทำคนเดียวไม่ได้ ต้องมีการทำกันเป็นทีม และทีมงานที่ทำร่วมกับท่านตอนนี้ถือว่าเข้าขาเคมีเข้ากันได้ดี ความคิดความอ่านไปทางเดียวกัน เรียกว่าการงานเนี่ยถือว่าดีเด่นมากเลยของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของสุขภาพ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ทีนี้มาดูทางด้านความรัก ความรักคนโสดเนี่ยจะได้เจอคนถูกใจ เพราะงานเป็นเหตุ และเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นคนที่มีความคิดไกลหน้าตาดี และจะเข้ามาหลายคนหลายหน้าที่หลากหลายหน้าตาด้วย และก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง การงานดี แต่ระวังเรื่องลักซ้อน คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ต่างคนต่างเกื้อกูลกันดี ที่มีปัญหาจะเคลียร์ใจได้ ทั้งท่านและคู่ของท่านเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆเลย เป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันได้ค่อนข้างดีด้วยนะ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการพยากรณ์ในรอบนี้นะคะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า และจะอยู่กับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ ไป เจ็ด ปีข้างหน้าเลย และการรับมือกับดาวพระราหูด้วย ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาปี หกห้า และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปจนถึงตุลาปี หกหก หากท่านอยากจะวางแผนรู้ล่วงหน้าระยะยาวท่านสามารถคลิกไปรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และหากท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ได้เลยนะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ผิดพลาดปั๊มประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ